นี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday to you Happy
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
Happy
happy birthday to
you อธิษฐาน
you.
อธิษฐาน เย้สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เอ้ เอ้ ย
นี่อันนี้เค้กวันเกิดนะแล้วก็เดี๋ยวอวยพรก่อนเลยนะวันเกิดปีนี้นะ
โอเค โอเค
ก็แก่ขึ้นแล้วเนาะขอให้ สุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปหมดทุกอย่างเลยนี่อันนี้พิเศษกว่าปีอื่นนะ
ว้าว เออ
ไม่เอาขนมเค้กแล้วอ้วน
ขอบคุณมากนะ ก็ปีนี้ก็เป็นทาโกยากิแทนเลยเหรอเอ้ย่โอ้ยทำไมอ่ะไม่เป็นเค้กไม่มีอ่ะปีนี้
เออใช ก็นี่ไงเข้ากับบรรยากาศไงก็มาฉลองวันเกิดที่โอซาก้า
เอ้ ย นี่ ชอบเลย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 
นี่เข้ากับบรรยากาศเขาหน่อย
เจ้าดังเลยเจ้าดังเลยนี่เจ้าดังเจ้าดังเอ้
นี่ น่ากินมากเลยนะอร่อยกว่าเค้กอีก
ย โอเค นี่เราอยากกินนานมากแล้ว เราก็มีอุปกรณ์พร้อมด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
กลืนน้ำลายตอนนี้ <laughs> โอ๊ยกลืนน้ำลายจะกินตะเกียบแล้วเนี่ย นี่อ่ะ
เออ
อันนี้
เดี๋ยวเราไปกิน
ทาโกยากิน่ากินมาก
อ่ะโอเค ให้อ่ะโห
เอา อู
นี่
้
โห
นี่เลยนะ
ไหนโอ้โหดูเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อันนี้เจ้าดังด้วยนะ ก็แบบว่า
เค้กก้อนแรกเค้กก้อนแรก
ใช่ จริงๆก่อนหน้านี้ไปกินมาก่อนแล้วโอ้โห
โอ้ควันขึ้นเลยอ่ะ
โหร้อนมากไหนไหนไหน
รีบกินก่อนเลย
โอ้
รีบกินก่อนเลย
ควันมาอย่างขึ้นเลยนะ
จะร้อนไหมอ่ะ ปากจะพองไหม
เออ
ถ้าพองนี่
อืม
<laughs> เป็นไงอร่อยใช่ไหม คิวยาวมากแล้วเนี่ย
อืม
นี่เขามีเครื่องเคียงด้วยนะเอาไหมอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ลองชิม โอ้ยป้อนไปกินน้ำลายไป เป็นไงลิ้นพองยัง
อันนี้แบบ ไม่ได้กะจะป้อนโชว์มือถือไม้เซลฟี่อยู่ใช่ไหม กินเองไม่ได้ ไม่งั้นนะ
ต้องกินให้หมด
อยากจะเอาอันนี้เยอะๆหน่อย
ต้องกินให้หมดนะเนี่ยเพราะว่ากินแล้วสมหวังทุกเรื่องที่อวยพรไปให้เลยนะจริงๆ
โอเค แต่ขาดไอ้นี่ไปรวยๆเฮงๆนะแน่ ต้องรวยๆเฮงๆด้วยนะ
รวยๆเฮงๆรวยๆเฮงๆก็ขายดีไงขายดีก็รวยก็เฮงไง
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะโอเคบ๊ายบายแล้วไง
<laughs> บ๊ายบาย
เจอกันปีหน้าปีนี้เดี๋ยวไปอีก โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายพิเศษทุกปีแหละวันเกิดเนี่ย